มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่งอกขึ้นมาเมื่อวานนี้คุณผู้ชม เรื่องที่เพนกวินเขาประกาศในศาลเมื่อวันก่อนว่าเขาจะประท้วงด้วยสันติวิธีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือเขาจะอดอาหารจะไม่รับประทานอาหารเลย กินน้ำนม น้ำหวาน น้ำเกลือแร่เท่านั้นจนกว่าจะได้รับความยุติธรรมคือได้รับสิทธิ์ปล่อยตัวชั่วคราวไปต่อสู้คดี แต่ปรากฏว่าในโลกโซเชียลเมื่อวานนี้แชร์กันว่อนเลยฮะมันมีใบเสร็จในการสั่งอาหารจากร้านสวัสดิการเรือนจำซึ่งลงวันที่เมื่อวานนี้ แล้วก็เขียนเลยว่าคนที่สั่งคือนักเอ่อคือขอชอผู้ต้องขังชายพริชชิวารักษ์ก็คือเพนกวิน แล้วลองไปดูรายการอาหารนี่กาแฟอ่ะกาแฟนี่ก็ตรงกับที่เขาบอกว่าคือเขาจะไม่กินอาหารใช่ไหมกินนมอ่ะกาแฟก็อาจจะมองว่าเป็นนมเหมือนกัน แต่มันมีนี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีโจ๊กครับ ไวตามิลนม น้ำดื่ม น้ำอัดลม น้ำผักผลไม้ มีปลากระป๋องราดพริก ปลากระป๋องโรซ่า หมูหยองกรอบ หอยลายสามรส ขนมเอลเซ่ กล้วยตาก แล้วก็มีผ้าปิดจมูก ถุงพลาสติก ทั้งหมดนี่ สิบหก รายการด้วยกัน ใบเสร็จลงไว้เลยว่าเป็นเงินทั้งหมด ห้าร้อยสิบสาม บาท บางรายการก็คือสั่งจำนวนมากกว่าหนึ่งด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า อ้าว ไหนบอกว่าไม่กินไง แล้วทำไมถึงสั่งไปมากมาย หรือว่าสั่งไปแจกเพื่อน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างไรนะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีอย่างอื่นด้วยนะ แบบน้ำพริกเอยซอสแม็กกี้ ซอสพริกอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถามว่าจริงๆแล้วทำได้ไหม เป็นสิทธิ์ที่ทำได้ถูกต้องนะครับ เพียงแต่คนสงสัยว่าถ้าหากว่าประกาศไปแล้วว่าจะไม่ทานอาหารทำไมถึงสั่งซื้ออาหารจากร้านของสวัสดิการเรือนจำอ่ะ ชื่อจริงๆคือร้านสงเคราะห์ผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ทำไมถึงมีตรงนี้ เพจ Facebook ชื่อข่าวโฉด news เนี่ยเป็นคนเอามาเผยแพร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แชร์ไปในโลกออนไลน์หลายๆคนเนี่ยเออเซเลบทางการเมืองอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นี่ก็โพสต์เรื่องนี้กัน
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ